กะหล่ำกับผักกาดขาว ครบแล้วบัด
บักข้าวโพดเหลือหลายปะ
สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อ แลงวันที่ 27 ธันวาคม 2567 พี่น้อง สิไปตลาด สิไปหัดขับรถให้มือใหม่พี่น้อง ขับมาแล้วละ นี่โชเฟอร์นั่งอยู่ทางหลังผู้เฒ่านี่ ขับมาแล้ว ก็พอใช้ได้แล้ว สิไปตลาดนัดบัดนี้ ก็ประมาณ 9 โล 9 โล 10 โลล่ะ ไปกลับก็เกือบ 20 โลพี่น้อง เลยคำบิดไปอีก บ้านหนองกุง เลยคำบิดไปอีก ประมาณ 2 โลกว่า เอา ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ให้ร่ำให้รวยเด้อ โชคดีมีชัย รับปีใหม่แล้วก็ตลอดปีตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผู้เฒ่าแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเด้อผู้เฒ่าเด้อ ผู้เฒ่าอันบ่ทันมีรายได้ดอก มักแกเฮ็ดซื่อๆ นี่ล่ะ แก้เหงา แก้ง่วง แก้เมื่อยไปจั่งซั่นล่ะพี่น้อง เอา มาไปเบิ่งนำกันพี่น้อง เดี๋ยวสิไปชมบรรยากาศนำทางแล้วฮอดตลาดพุ้นละพี่น้อง เอา พี่น้อง กำลังสิไปตลาดนัดเด้อ มื้อนี้ยายไปนำเด้อ มื้อนี้ยายเพิ่นสิไปขี่รถ ให้มือใหม่ขับให้ขี่ ชมบรรยากาศนำทางก่อน ซ้ำฮอดตลาดแล้วพี่น้องเด้อ เด้อ ปิดประตูแล้ว บ่ทันได้ใส่
น้องแพนหัดขับรถ
ครับ มือใหม่เด้อนี่
โอ้ย ลืมใส่เกียร์
มือใหม่หัดขับ ไฟเลี้ยวพร้อม หักไปเลย ทาง โอ้ 3 โมง 4 โมง 4 โมงแลงพี่น้อง ตลาดนัดบ้านหนองกุง แอบมา แอบมา เออ หาจังได๋เฮาแอบแล้ว ตีไฟเลี้ยวไว้ ไม่เห็นบ่ เดี๋ยวเข้าไปก่อน กำลังหัดเลี้ยวพี่น้อง
ใส่สองอย่าง ไป เบรกอันหนึ่งกับคันเร่งอันหนึ่งมานั่ง
ได้บ้าง หักหลายๆ รถไป กำกับพี่น้อง ผู้กำกับ เดินหน้าสู่บ้านคำบิด บ้านหนองกุงก็เลยบ้านคำบิดไปอีกประมาณ 2 หลักเนาะ 7 8 9 9 โลกว่า 2 หลักกว่า เกือบ 20 โลไปกลับพี่น้อง นี่ดอนสำโฮงเด้อพี่น้อง บ้านดอนสำโฮง
ก็สิซื้อเพชรมาติดนี่
บ้านดอนสำโฮงครับ บรรยากาศนำทาง ซ้ายมีคนเด้อ เห็นอยู่บ่นะ จะมาหลายซ้ายนะ
ปล่อยไปได้
ปล่อยไปได้เลย
นี่ครับพี่น้อง โรงเรียนพี่ดอน โรงเรียนบ้านดอนสำโฮงนี่ก็ได้
ขับง่ายอยู่บ่นะ
มันสิเป็นหยัง
จะสิ้นมือไวอยู่บ่
ออกมิดบ้านแล้ว เป็นบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนายามแลง หนทางสะดวกอยู่พี่น้อง ทางบ้านนอกก็สองเลนส่ำนี้ล่ะ บ้านนอกสุดๆ ของประเทศไทยเฮา ส่ำนี้ โอ้ ดีหลาย
บัดมาสิได้เลยไปเอาอัน
เขาก็โทรมาก็สิไป
กันแล้ว แต่เขาว่าเขาสิโทรมาก็ถามเขามาก็ได้
เขาโทรมาสิคนจะมาเสียเที่ยว
รถมันทางหน้ารถบ่
ข้างหน้าเด้อ รถใหญ่
จอดบ่ ก็เลี้ยวไปเลย บ่มีทางหลัง เบิ่งทางหลังก็บ่ แล้วแมคโคร แบล็คโฮ ชื่อเพิ่นแบล็คโฮ บ้านเฮาฮ้องแต่แมคโคร โอ้ เขามาปรับที่นานี่ แล้วเขาก็ทำรวยก็เอามารวยมาถูกกระทอง ขายดินรถละจักร้อย รถละ 300 บ่
28 บาท
แล้วเขาขายมื้อนี้ก็ 30 บาทหนึ่งเขาย่อย
มื้ออื่นเด้เขาขาย
จักแม่นเท่าใดแล้ว บ้านเฮายังจะพอๆ กันนี่แหละ เอาไว้ขายมื้อนี้
ลงเสร็จดีไหม
โอ้ย มันพะโล้เว้า นี่ในปากนี่นั่นเขา พี่น้องมาพ้อกันที่บ้านคำบิดเด้อ ใกล้สิฮอดสี่แยกคำบิดแล้วพี่น้อง นี่ก็บ้านคำบิด บ้านน้อง บ้านดูซ้ายขวาก่อน
จอดซื้อมันคุย มาจังซื้อซะ
ไป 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 ผ่าน
อ๋อ เขามีกัน มันเป็นตลาดซุมื้อเลยเด้นี่
ปีใหม่เด้ นี่ก็ สภ.คำบิดเด้อพี่น้อง
มีหอยแครงอันน้อยๆ นะ เอาหอยแครงน้อยพอมานะ
สภ.คำบิด
แซ่บหอยแครงอันน้อยๆ
เอาเครื่องยาวหลายได้นะ เอาให้เมียมึง
โลนึง
กินกูบ่ มันน้อย ยำก็บ่ติดฮอดแข้ว
อ๋อ มันแซ่บอยู่หน่อย มีแนว
มื้อนั้นมึงซื้อมา มื้อนั้นมันเป็น มันสิตายแล้ว มันติด
มันสุกโพด
บ่ มันติดคักโพด ต้มเว้ย
เขา
ที่บ้านคำบิดเด้อพี่น้องเด้อ
คนเขาจังเทลง เทลงก็คน คน
บ้านคำบิด
ปีนขึ้นปีนลงแล้วก็เอาลง
ว่าบ่ได้ปีนแล้วก็จับยองนอกรถ
มันละ มันก็เลยบ่นั่น ต้องปีนขึ้น คน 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 แล้วก็ปีน
บ่แล้วไปลวกหลายเทื่อเนาะ
ใต้แล้วก็ปรุงลง บ่แม่นเทจวกลงแล้วก็เอาโลดเด้ ต้องคนซะก่อน คนให้มันทั่วๆ
เฮ็ดเป็นหมดละ
อันนี้นั่นลวกย่านแต่มันสุก เทจวกลงแล้วก็ปรุงโลดบ่ได้
สูตรไผสูตรมัน
เออ เนี่ยเฮ็ดให้ท้องเสียบ่ลวกแบบนั้น ต้องคน คน คน แล้วก็มาแกะเบิ่งให้มันเปลี่ยนสีแล้วจั่งเอา
ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้สิฮอดตลาดนัดแล้ว แม่นบ่ล่ะมื้อนี้
วันศุกร์
ฮะ
วันศุกร์ มื้อนั้นเฮามาวันหยัง วันจันทร์ จันทร์พุธศุกร์เนาะ
บ่ต้องแซงเด้อ ไปนำคนเขานี่ล่ะ อย่าไปใกล้
เอาผักกาดขาวพร้อมเด้อถุงหนึ่งนาง ผักกาดขาว
จืดแล้วก็
เอามาใส่ต้มจืด เอาอัน ถ้าอยากเอากะหล่ำเนาะ เอากะหล่ำหัว ผักน่ะไปซื้อนำอีนางลูกแม่ยายงอนเด้อ
กะหล่ำ ผักกาดขาว ปลาค่อ หอยแครง
ปลาค่อลูก
ใกล้จะถึงจุดแล้ว แม่นบ่ รถหลายบ่ บ่ต้องไปจอดดอก
โอ้ รถหลาย
บ่หลายก็ซ้ำนี่ เดี๋ยวสิบอก ไปเลย เขาแอบแล้ว เบิ่งทางหลัง ไปเรื่อยๆ ตามเลนของเฮา
โอ้ย สิไปไหน
ไปเลย เฮาก็ได้ เขาสิเลี้ยวแล้วนี่คันนี้ ก็อยู่กลางเด้อ บ่อนสิเลี้ยวให้ชิดขวานี่ ชิดขวาเส้นเหลืองนี่ แล้วก็ตีไฟเลี้ยวไว้
ตีได้บ่
ตีไว้เลย เออ พรบัดนี้กะว่าฮอดบ่อนเลี้ยวจั่งเลี้ยว เออ นั่นบ่อนเลี้ยวเห็นบ่ ถ้าเขาไปเมิดจั่งมั่นใจจั่งไป ไปอีกให้มันเซิง นี่รถคันนี้ไปแล้วก่อนจั่งเข้าไปเลย มอเตอร์ไซค์ก็บ่เกี่ยวดอก ไป วันเบื้องหลัง ไป อย่าเหยียบแฮงหลาย ไปซ้ายเข้าพี้ ไปซ้ายพี้ เออ
จอดได้ปะเนี่ย
อ๋อ ไปซะก่อน ไปพุ้น เบิ่งกันนะ ทางจอดทางใดล่ะ
นี่น่ะข้าง
มึงค่อยๆ ไป ข้างแดงนั่น
บ่กล้า
นี่ข้างแดงนี่
มันจอดได้อยู่บ่ มันหน้ารถเขา
เออ มานี่ มานี่
นี่เด้เขา
เออ เข้านี่ล่ะไป ไป ค่อยเข้าไป เข้าไปซ้าย ขวาไปจักหน่อย มันสิชิดซ้ายโพด เออ ค่อย พอ พอ
โอ๊ย
มาแล้วพี่น้อง ตลาดนัด สิไปซื้อกับข้าว ไปเบิ่งเด้อพี่น้องว่าสิได้หยัง ไปพี่น้อง ไปนำกันเด้อ หาเบิ่งปลากัน โอ้ มะเขือเทศ ถุงละ 10 บาท โอ้ ได้หลายแท้ มะเขือเทศ
เงินเฮา
เอาเมียเอาเงินให้อยู่บ่
ไหน มีงบ 400
เสื้อผ้าเด้อพี่น้อง เสื้อผ้าหนาว ผ้ากันหนาว เสื้อกันหนาว เออ ได้อยู่แนวกินเด้อพี่น้องเด้อ ใส่บ่มีบ่อยู่นี่ บ่มี
อ๋อ อีแม่สั่ง
หาเลาะเบิ่งผักกาดขาว โอ้ย จักอยู่บ่อนใด
น้ำหมู
ผักกาดขาวกับปลา เดี๋ยวหาเบิ่งปลาค่อ ปลาสดก่อน ลูกชิ้นไส้กรอก โอ้ ปลาหมึก
ก็ได้ ซื้อฝากก็ได้ ซื้อไว้รองท้องทานกับกาแฟตอนเช้าได้ ซื้อทำบุญ
แช่แข็งไว้ให้แหน่เด้อ
ปลาดุกบ่นี่
ขนมปังเก็บได้นาน 5 วันเลยนะคะ
แล้วปลาค่อมีอยู่บ่ ปลาค่อ
ของทานก็ได้
เออ ปลาดุก ปลาค่อมีบ่
คะ
บ่มี
ปลาค่อบ่มีจ้า
ปลาค่อ
หอยแครง
ใส่ โอ้ย มันบ่มีอันนี้ น้อยกว่านี้บ่มี
อันนี้มันก็น้อย
โอ้ย น้อยกว่านี้แมว
อุ้ย อีแม่บ่มีเน็ตแล้วลืม
โทรธรรมดา มันจะรุ่นธรรมดา
บ่ เห็นว่าสิรู้
ปลาค่อก็บ่มีเลย ปลาค่อบ่มี มีแต่ปลาดุก
หมูสามชั้นครึ่งโล อยากได้หมึกกรอบ
น้องหมึกได้กลายมาเลย
บ่ บ่แม่นหมึกสด หมึกกรอบ หมึกสีอัน
โอ้ย เดี๋ยวบ่เห็นหยังกระโดดบัดนี้เดียว มีแต่กับข้าวทั้งหลายเด้อ ใส่ละคือบ่มีเหรอ
นี่บ่มีบ่ แม่นอยู่บ่
ปลาค่อ
แม่นอยู่บ่
โลจักบาทปลาค่อนี่
ปลาค่อ 140 กับ 130 จ้ะ
130 เอาโลหนึ่ง เอา
สองสาม 60 บาท
หาตัวสดๆ ให้เด้อ มา 1 โล
4 ขีดพุ้นเด้
ปลาสาบ่นี่
ปลาหนองสาจ้ะ
ปลาสูบสา
สูบสา
สูบสา เขือ
เป็นเดือนพุ้นเด้อ เจ้าดูถ่ายน้ำ
แม่น
บ่ ปลาดุกหวาน
บ่ เออ แม่นอยู่ปลาดุก
มันตัวใหญ่ เจ้าดูถ่ายน้ำ ขอยัง
โลนึง ปลาค่อ 1 โล
เอา 103 หรือ 104
มันตัวใดใหญ่
104 ใหญ่กว่า
เอา 103
จ้ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่าเหมือนเลยเด้อ
ค่ะ
10 บาทจ้ะ
มันก็บ่น้อยปานใดแล้วเนาะ พอๆ กัน
แม่ปลานางจักบาท เจ๊เราถาม อีบอกเขาลดได้
ขีดละ 20 บาท
ฮะ เนี่ย
ไปลงให้ได้เด้อ
เอาปลาลดได้อยู่เด้อ ค่ะ บ่ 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 ข่อยบ่ได้ตั๋ว
เบอร์ 20 จ้ะ
เอาเบิดบ่ 150 โล 2 ขีด ข่อยปลายมันเขาบ่ได้เอา
3 4 5 20 บาท
เอาโลด
เอาโลด
เขาบ่ได้กินดอก
กิน กินคือเก่านะ
ฉันบ่กิน
โลกว่า ร้อย
โล 2 ขีด
โล 2 ขีด 150 บ่
ค่ะ ข่อยนำ 150
150 บาท
ไม่ได้จำเลย โอ้ ข่อยยายคือบ่มีเงินหรอก เป็นไงที่มาก็เคยล่ะ
มีใบเดียว
เออ เว้าคือเนาะ
ใบอื่นก็ซ้ำกัน
ยายบ่
มีอยู่ มีอยู่
ได้บ่
ได้
แม่เราเอาสองหน่วยลดให้แล้วบ่ หน่วยใหญ่กับหน่วยน้อย
ลดให้ละจัก 10 บาท
200 อันนี้ 490 บาท
ยังผักบ่นางมัน
มันจะซื้อหมึก
ก็เอาเนื้อหมูกับผัก
กรอบ
หมูสามชั้น ครึ่งกิโล จักบาทก็
75
75 บาท รอเบิ่งผักก่อน รอเบิ่งผักสด อิหยังนี่ หึ ออริจิน ออรินจิ ออรินจิ แพ็ค 25 มันหยังนี่
อันนี้กะผักอีหยังเกาะ อีแม่สั่งหยัง
ออรินจิ 25 30
เพิ่นสั่งผักกาดขาว
ผักกาดขาวหมดรอบนี้
กับหยังอีกนะ ผักกาดขาวกับหยัง
กะหล่ำ
กะหล่ำก็หมด
หมดบ่
จ้า เพราะว่าเขายกถุงไปก็เลยหมด
หยังอีกอะ
ใช่ไหม
แกง
เอาไปย่างมาล่า
หมด หมด หมด
กระเจี๊ยบย่างหม่าล่าก็อร่อยนะ
กินได้บ่พ่อ
มันจะหวานหวาน
กินบ่เป็น บ่เคยกิน ต้องเฮ็ดซะก่อนจั่งกินได้
เบิด ผักยายเป๋เบิด
เออ บ่หมดก็หมดก็ต้องไปบอกลาว
เป็น
เออ ต้องกิน ลงรถบ่ได้
โอ้ย ยุบมานำ
ลงได้อยู่แต่คนหลายเลยบ่ลง
อันให้หลานเพิ่นคุมมานำ เพิ่นกันให้หลานขับรถให้ขี่
แม่ โอ้ ดีแล้ว
เฮาก็หัด
ขับรถเป็น
เฮาก็หัด เฮาก็หัด
เออ หัวละ 30 จ้ะ เอาลูกชิ้นหอมกัน
โอ้ย ผักอยู่ทางพุ่นหมดแล้วบ่ โอ้ย ย่างเป็ด มันก็แซ่บฮ้าย ปลา ปวดขาแล้วนะ กินหลายนะ กินหลายแม่นหยังอันนี้ โอ้ย ปลา
ผักให้อีแม่แล้วก็จักไป
นางอ่อน ข้าวจี่เนี่ยนาง
ฮะ
ข้าวจี่
เอาซื้อสิ
เอามา 10 บาท
เพื่ออีแม่นำ
เอาเนี่ย เอารถ ปั่นข้าวจี่หิวข้าว
20 บาท
ไปหาอยู่รถเด้อบัดเด้อ
เอาไป
ปวดขาแล้ว ปั่นข้าวจี่ มันก็แซ่บจ้ะล่ะ
เอา 20 บาทจ้ะ
มันโทรมาบอกแล้ว ปั่นละ 5 บาท
กินไหม มาสิซื้อกิน
ที่เขา
ฮ้อนอยู่บ่
เอาบ่ พัก มีสองหน่วย
ซื้อไปอีกได้ปะ
อยากจะ
ถุงละ 50 บาท คุ้มบ่หรือว่าซื้อ
จักบาทกัน จักบาทกันนะ
ข้างหลังก็อันบักข้าวโพดไทย
สมองตายเลย
จักบาท ว่ามันสิบ่ได้ โอ้ย
โอ้ย หยัง
เออ ขึ้นทอน อร่อย ฮะ
อยากได้ข้าวโพดอะ ซื้อเป็นถุง ซื้อเป็นถุง ซื้อเป็นฝัก
ฝักจักบาท
บ่รู้
เอา 20 บาทบ่ได้บ่ ผักจักบาท
10 บาท ซื้อเป็นนี่ ซื้ออันนี้ดี
อันนี้ดีกว่า
ไหนรถเรา
เยอะ อันนี้แปดฝัก
แปดฝัก 80
ถ้าเลือกเอาได้เจ็ดฝัก 50
เอาเรื่องได้ก็เอา
เอาถุง
เอาเลยครับ แม่ค้า
ถุงหนึ่ง 50 บาท
ไป พอละ
มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง ฮอดเฮือนแล้ว มึงได้หยังแน่ มาดูกันว่าได้อะไรมั่ง ได้ผักกะหล่ำกับผักกาดขาวปี ได้ข้าวโพด ได้ลูกชิ้น ลูกชิ้นถุงหนึ่ง นี่ยังไงนี่ ผัก หยังเราพี่พ้น เนื้อหมู บ่มีเหล้าอะไรอยู่นี่
โอ้
บ่มีเหล้าเด้อ บ่มีเหล้าเด้อ บ่มี บ่มี อันนี้ปลาค่อ
มีแต่ผักเอาอยู่บ่
เอาพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้
ยังอะไรกล้องไม่ได้น่ะ
มันบ่มีเงิน สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ